ชมครับไปดูเหตุการณ์ที่อ่างทองช่วงเย็นที่ผ่านมา
ค่ะ
ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ตำรวจโรงพักเมืองอ่างทองรับแจ้งเหตุอุบัติเหตุรถมอเตอร์ไซค์เฉี่ยวชนกัน ซึ่งไม่ควรจะเป็นเรื่องใหญ่ แต่คู่กรณีทะเลาะกันในเรื่องใหญ่กว่า คือพอไปถึงจุดเกิดเหตุนะครับปรากฏว่ามีมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าเวฟสีแดงพลิกคว่ำเสียหายอยู่มีผู้บาดเจ็บทราบชื่อสมประสงค์หาหาสะศรีอายุสามสิบแปดปี มีแผลถลอกฟกช้ำตามร่างกายเจ้าหน้าที่ วี อาร์ กู้ภัยอ่างทองส่งโรงพยาบาลอ่างทองเพื่อรักษาตัว ปรากฏว่ามีกลุ่มวัยรุ่นกำลังหรือไม่วัยรุ่นก็ไม่รู้ล่ะกำลังถกเถียงกันอยู่ผู้บาดเจ็บไปโรงพยาบาลแล้วนะฮะ
ค่ะ
คู่กรณีเป็นฮอนด้าเวฟสีเทาไม่ติดป้ายทะเบียนขับขี่โดยนายไพฑูรย์ยาบุญอายุสามสิบปีเขาบอกเขามีฉายาต่ายป่าโมก ไม่เจ็บนะฮะแต่มีอาการโวยวายเหมือนอาการมึนเมาเหมือนนะฮะ แล้วก็บอกกับญาติญาติเพื่อนเพื่อนคู่กรณีคู่กรณีเนี่ยเจ็บส่งโรงพยาบาลไปแล้ว ในทำนองว่าเพิ่งได้รับการปล่อยจากเรือนจำในวันนี้แปลเป็นภาษาชาวบ้านก็คือเพิ่งออกจากคุกมา
ไม่กลัวใครพร้อมจะมีเรื่องค่ะ ก็คือเป็นการท้าทายกับญาติๆของทางฝั่งคนเจ็บนะคะ เจ้าหน้าที่ตำรวจกับเพื่อนของนายไพฑูรย์คนนี้เนี่ยพยายามจะห้าม ปรากฏนายไพฑูรย์ก็ไม่ฟังนะคะ ก็มีการตะโกนท้าทายอย่างต่อเนื่อง ตำรวจพยายามแยกออกจากกัน ญาติของทางคนเจ็บคือญาติของคุณสมประสงค์ก็ไม่กลัวเหมือนกัน
สุดท้ายก็ไม่กลัว
ก็เผชิญหน้าทีนี้ก็เป็นการโต้เถียงเรื่องการเกิดอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น ทั้งสองฝ่ายไม่มีใครยอมใคร ที่สุดญาติของคุณสมประสงค์คนเจ็บปล่อยหมัดตรงๆเข้าไปที่ปลายคางของนายไพฑูรย์
ที่เพิ่งออกจากคุกใช่ไหม
จนนายไพฑูรย์เนี่ยล้มลงไปกลิ้งอยู่กับพื้นนะคะ จากนั้นก็ตะลุมบอลชกต่อยกันนัวเนียค่ะ
จนเจ้าหน้าที่ต้องเข้าห้าม เหตุการณ์ ที่อ่างทองครับ พอถามว่ารู้จักไอ้ตายไหม เท่านั้นละฮะ ตายป่าโมกล้มเลย อ่ะไปดูกันต่อครับทุกผู้ชมครับ